Khontidtiew สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยครับ มีทั้งลมแล้วก็เสียงฟ้าร้องครับทุกคน เป็นอีกสัญญาณว่าฝนกำลังจะตกนะครับ แอดอยากให้ฝนตกมากๆเลยครับทุกคน เพราะว่าบนเขาแห้งแล้งมากๆ ถ้าฝนตกลงมาก็จะมีน้ำขัง สัตว์ใหญ่น้อยก็จะมากินน้ำได้ครับทุกคน ยิ่งฝนตกแบบนี้และมีลมแรงแบบนี้ ทุกคนขับรถระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีลมกิ่งไม้แห้งอาจจะหล่นลงมาได้ครับ และต้นไม้ข้างทางอาจจะล้มลงมาขวางถนนได้ครับทุกคน ดูก้อนเมฆสิครับ ดำมากๆ มืดตึ๊บเลยตอนนี้ และทุกครั้งแอดจะบอกทุกคนว่า การขับรถบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ต้องใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน เพราะว่าระหว่างทางเราอาจจะเจอน้องสัตว์เดินข้ามถนนได้ครับ โดยเฉพาะลิง กวาง หรือน้องเก้งตัวเล็กๆนะครับ เดินข้ามถนนได้ ทุกคนครับ ระหว่างทางที่แอดขับรถมา แอดก็ได้เจอน้องลิงครับ มากินโป่งนะครับทุกคน เป็นครั้งแรกของแอดเลยครับ ที่ได้เจอลิงกินโป่งแบบนี้ ปกติเห็นแต่น้องช้างครับทุกคน อย่างเช่นน้องช้างจิตลิดน้อยกับแม่ก็จะมากินโป่งนะครับ เพื่อเสริมสร้างแร่ธาตุและภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนั่นเองครับ วันนี้แอดเดินวนไปวนมายังไม่เจอช้างเลยครับทุกคน เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ยิ่งฝนใกล้ตกแบบนี้ แอดก็ต้องลุ้นเลยครับทุกคนว่าจะเจอช้างไหม ทุกคนครับ ตอนนี้พี่เขาเจอช้างแล้ว เดี๋ยวเราไปดูช้างกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราเจอช้างแล้วนะครับ เป็นโขลงแม่ดวงใจครับทุกคน น้องกำลังเดินนำหน้าโขลงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ โขลงนี้นับได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวเลยครับทุกคน เยอะมากๆ และที่สำคัญมีจิ้งหรีดน้อยเยอะมากเลยครับโขลงนี้ วิ่งเล่นหยอกกันไปหยอกกันมาน่ารักมากๆ เห็นแล้วติดใจเลยครับ ใจฟูทุกคนครับ กล้องแอดอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ พอดีว่าแอดตื่นเต้นมากๆเลย เจอโขลงเยอะขนาดนี้ เป็น ยี่สิบ กว่าตัวแอดตื่นเต้นมากๆเลยครับ มือสั่นไปหมดเลยครับทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม Khontidtiew ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Khontidtiew และช่อง YouTube ของ Khontidtiew ด้วยนะครับ ก่อนน้องจะเข้าป่าไปแอดอยากจะบอกทุกคนว่า การมาเที่ยวธรรมชาติ อย่าส่งเสียงดังและอย่าลืมเก็บขยะกลับไปทุกครั้งด้วยนะครับทุกคน และอย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่าเก็บอะไรไปนอกจากความทรงจำที่ดีและภาพถ่ายที่สวยงามนะครับ แอดขออภัยด้วยนะ
เอาพี่หลบรถก่อนครับเขาเขาปล่อยรถฝั่งนู้นมาหลบรถ
ที่กล้องสั่น ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย
ขอโทษนะครับ